เอาล่ะค่ะสำหรับการล่าในครั้งนี้อีฉันจะขอทำการเปลี่ยนอาวุธในการต่อสู้เล็กๆน้อยๆนะคะ คือต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะครับผมนอกจากค้อนดาบใหญ่และดาบยาว ดาบคาตานะนะฮะ ผมแทบไม่ได้ใช้อาวุธอื่นเลยฮะและในครั้งนี้ถือว่าเป็นฤกษ์งามยามดี เราจะมาเปลี่ยนอาวุธในการล่าสักเล็กน้อยนะครับผม อาวุธในครั้งนี้ผมจะขอเลือกเป็น ไอ้นี่ละกัน ดาบโล่นะครับผม ใช่ ขอใช้เลยละกันเด้อ เฮ้ยจัดการได้เลย มาหย่อนเหล็กลงไป ต้ม ตีให้เดือด ตีให้แรงๆ ได้แล้ว และนี่ก็คือดาบและโล่เริ่มต้นของเรานะฮะ โอเค ไปกันเลยดีกว่า ไปไหนล่ะ แน่นอนไปกินข้าวสี่รออะไรล่ะ ฮ่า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  ขออาหารแบบไหนดีวะผมว่าไปที่หนึ่งดีกว่า ไปที่ Gathering Hub แป๊บหนึ่ง นี่ต้องมากินที่นี่ เพราะว่าที่นี่ยังมีอีเวนต์อยู่นะ ใช่แล้ว นี่ไง อาหารจานพิเศษ Summer Twilight นะครับผม เพราะว่าช่วงนี้ที่ต่างประเทศเป็นฤดูร้อนนะครับผม ส่วนประเทศเราประเทศไทยเป็นฤดูฝน แต่มันก็ร้อนอยู่ดีอะแล้ว ไอ้กินเลย กินข้าวผัด กินเนื้อกินแฮม กินให้หมด อิ่มแปร่ขอบใจหลายๆ
ไม่เป็นไรครับ
เราเตรียมของครบแล้ว ถึงเวลา <laughs> เหมือนมาส่งเราเลย <laughs> เหมือนมันมาส่งเรา เดี๋ยวขอ manage item สักครู่ เอานี่ใส่ รถ ส่วน ไอเนี่ย เก็บ แล้วก็เอาเนี่ยใส่ แล้วก็ มาวางนี่เลย โอเค เรียบร้อย ถึงเวลาแล้ว ไป เรียกนกมา bye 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 landing แบบฮีโร่นี่เท่ไหมล่ะ ฮะ คุณผู้ชมผมเท่ไหมฮะ อ๋อ เหมือนสอนการต่อสู้ให้เรานะ ฮึบ เฮ้ยชิ ขอบใจ ไงฮะ อันนี้ลูกมือเรานะฮะ แหม ใส่ชุดได้ อาบาลาฮึมจริงๆเลย โอเค ไป รับของแป๊บ ศัตรูที่เราต้องไปจัดการเพื่อเอาชิ้นส่วนของมันมาทำเป็นเกราะนะครับผมนั่นก็คือ เจ้าตัวนี้เลย Pukei-pukei นะครับผมชื่อเล่นที่ผมตั้งให้กับตัวนี้ก็คือนกแก้วนะครับผมสาเหตุที่ผมตั้งชื่อเล่นว่านกแก้วเป็นเพราะว่าตอนมันโกรธมันจะเปลี่ยนสีแผงคอตัวเองให้เป็นสีประมาณสีเหลืองอมส้มนะฮะก็เลยตั้งชื่อมันนกแก้วสีสันมันคล้ายๆดีแล้วมันชอบเลียด้วย มันเป็น พันธุ์ผสมระหว่างกบกับนกแก้วมั้งไอตัวนี้ แย้ตัวนี้ไม่ธรรมดา และแน่นอนไอ้แย้ตัวนี้มันชอบเลียเลียไม่พอมันทำให้เราล้มด้วย สุดจะทนมากไอ้ตัวนี้ และ สิ่งที่ น่ารังเกียจของมันอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือมันพ่นพิษได้นะฮะพ่นพิษใส่มันพ่นพิษโอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย ไอ้ฟัน ผมแทบไม่ได้ใช้อาวุธอื่นจริงๆเลยนะครับผมก็ผมเคยใช้ดาบโล่ครั้งสุดท้ายน่าจะเป็นตอนเมื่อ ปีครึ่งที่แล้วมั้ง ตอนนั้นผมอยากจะลองอาวุธใหม่ๆดูฮะ แต่ว่า ใช้ไม่ชินเท่าไหร่ไม่ชินเท่าค้อนไม่ชินเท่าดาบใหญ่ไม่ชินเท่า ดาบยาว ในบรรดาอาวุธที่ผมใช้น้อยที่สุดน่าจะเป็น ค้อนขลุ่ย สำหรับผมใช้ไม่เป็นเลย <laughs> เอาละเราตามหาร่องรอยของไอ้เจ้านกแก้วกันนกแก้วจ้าอยู่ไหนจ้า นกแก้วแควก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 เอ้ยเอาไอ้นี่วะไอ้นี่ อะไรอะไร นี่ อะไรทำไร เป็นเจ้าถิ่นเหรอไม่ ไอ้ ระเบิดไปเลยระเบิดหัว อี โอเค ฮู้ ไม่ยาก ผมว่าน่าจะรอดนะ ขอให้รอด ถ้าไม่รอดเดี๋ยวจะตบกระบาลให้ไอเซอร์หลักยาเอ้ย <laughs> ได้เลยจ้า ได้ของมาเพียบเลย <laughs> ก็เป็นชิ้นเนื้อพวกมอนตัวเล็กๆแล้วนะ เอาไม่เอาดิอย่าเปลี่ยน อย่าเปลี่ยนสิ เดี๋ยวเก็บเนื้อพวกตัวเล็กๆแป๊บหนึ่ง เก็บปุ๊บหายปั๊บเลยเก็บปุ๊บหายปุ๊บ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 ปั๊บปั๊บปั๊บ รู้แล้วรู้แล้วหิ่งห้อย รู้แล้วนะ แล้วเบาะแสมันอยู่ตรงไหนเนี่ย เอ้ยหาไม่เจอเลยเว้ยแหลกอีกแล้ว แหลกโชว์อีกแล้ว อยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนนกแก้ว นกแก้วจ้าไปอยู่ไหนน่ะ นกแก้วจอมเลียเลียให้ล้ม มา ตรงนี้แน่ต้องใช่แน่ๆลางสังหรณ์ผมว่าใช่แถวๆนี้แหละ เออ <laughs> รอยเท้าเพียบเลย รอยเท้าตัวบ้าอะไรก็ไม่รู้เอ้ยเสียงคุ้นๆ โอ้ เสียงมันโอ้ my โอ้ย เห็นแล้วยังไงยังไงผมเห็นร่องรอยมันละ เฮ้ย เดี๋ยว ไอชิหายเอ้ย อะไร ไอทีเล็กนะไอทีเล็กมันแอบเห็นผม โอ้ ให้ตายเถอะพระพะ มาไหมไม่มานะ ไอทีเล็กมันเห็นผมเฉยเลยไอฟักแมวเอ้ย ทีเล็กเวนเนอะ ไอทีเล็กตัวนี้ต้องใช้ดาบใหญ่สู้นะถึงจะได้ผลสำหรับผมนะ ได้ โผล่มาก็จัดให้ แล้ว Pukei-pukei อยู่ไหนวะ เฮ้ยนกแก้วอยู่ไหนอะ โอ้มันงัดผม มันจะงัดกู ไปให้พ้นเลยนะไปให้พ้นนะ นี่ ตกใจเบิร์ด แล้วคำถามคือไอ้นกแก้วมันไปไหนเนี่ย เฮ้ยกูไม่ได้มายุ่งกับมึง กูไม่ได้มายุ่งกับมึง เฮ้ย ไอ้เชี่ยเอ้ย ตกใจเบิด อะไรวะ เอ้ยอย่าบอกนะว่า ไอ้ฟวยเอ้ยมึงโผล่มาทำไม อะไรเนี่ย เฮ้ย ไปไกลๆดิไอ้ทีเล็กนี่ นั่น เฮ้ยมานี่ โอ้โอ้ย ไอ้เฮ้ยอ้าย เดี๋ยวโอ้ยโดนกระทืบ อ้ายเดี๋ยว เฮ้ย โอ้ย โอ้ เฮ้ยไอ้ทีเล็กไอ้หาลาก เฮ้ย โอ้ย กูละปวดเหตุ โอ้ย ตลกร้ายจริงๆเลยตลกแดก อย่ามาด้วย ไง ใส่เหรอไม่เมื่อกี้โมโหมาก พ่นพิษพ่นพิษพ่นพิษ พ่นพิษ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  โอ้บอกตรงใช้ยากชิบหายไม่ อ้ายโดน ไล่ขวิด โอ้ยตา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 ย ฮะนี่ไง ตัดหางเอาเลิกเอาใช้ ตัวนี้ตัดหางได้นะ เอ้ย อ้า เอ้ยโอ้ยโอ้พลาดพลาดดีที่มันพลาด อุ๊ยพลาด แอ แอแอแปะแปะ โอ้ยลำคำรามโอ้ยตันตันอย่าเพิ่งตันเฮ้ย มันจะหาของแดกเอ้ยเอ้ยเอ้ย เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปดิ เอ้ยโอ้ย กินยาอ้ายโอ้ยโตแล้วโดนแล้วโดนแล้วกูโดนแล้ว เอ้ย กินยาแป๊บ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  กินยาแป๊บ อย่าเลียโอ้ยไอ้นักเรียนเนี่ย เฮ้ย อะไรอะไรดิ้นดิ้น เออทางนี้ หน่อยหน่อย เอ้ย โอเคกินยาแป๊บกินยาดิไอ้ห่าเอ้ย กินกิน ให้มันกิน <laughs> ต่างคนต่างกินไว้ ได้เลยขอบใจ โอเคมันพร้อมแล้ว <laughs> มันพร้อมมาแดกหัวกูแล้ว โอ้ย เฮ้ย เฮ้ยมันหนีว่ะ มันหนีมันหนีมันหนีโอ้ย โอ้ย โดนแรงลมดันใส่นะฮะ ไปทางไหนเนี่ย โอ้มันบินไปนู่นเลยฮะ ไม่ได้ไม่ได้เราต้องแท็กมันติดตามมันไป ทางไหนทางนี้ใช่ไหมได้เลย กระโดด รอยเท้าทีเล็กนะ ไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยน ไม่เปลี่ยนกระสุน มาทางนี้ทางนี้ใช่ไหมทางนี้ใช่ไหม อยู่นั่นไงเจอแล้ว โอ้โหลูกน้องแย่ทรงเซอร์ดูอยู่มาแต่ลำไรไอ้ไงตัดหางมึงได้แล้ว ไอ้หยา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  ไอ้ เออไปอะไปอะไปอะเอ้ยโอ้ยไม่โดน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  ไม่โดนไม่โดน ไม่โดนไม่โดน โอ้ โอ้ขอไปรับคมแป๊บ ขอไปรับคมแป๊บ รับคมก่อนรับคมก่อน <laughs> ไม่โดนหรอกกูตัดหางมึงแล้วกูตัดหางมึงแล้ว เอ้ย เออ อะไรอะไรโอ้โอ้มัน ไม่ได้หรอก ไม่ได้หรอกไปทางนี้เลย <laughs> ล้มไปเลย <laughs> ก่อตอนมันบินนี่แหละให้มันล้มไปสัก เฮ้ยเอ้ย ไอ้นี่ขอบใจขอบใจลูกน้องแย้ทรงเซอร์มันช่วยเรานะ ช่วยหรือมาทำเอาล้มขอบใจขอบใจหลายขอบใจหลาย นี่ไงกระทืบกระทืบ โอ้ไอ้ ไปไปไป เฮ้ยเอ้ยจ้ะเอ้ย เมื่อไหร่จะล้มเมื่อไหร่มันจะตาย ตันแดกไปรอบนึง ตันแดกไปสักพักหนึ่งตันแดกไปสักพักหนึ่งเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยจะตายแล้วจะตายแล้ว เฮ้ย เฮ้ย กด F ไปไหน ไปไหนไปไหน โอ้ย เฮ้ย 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 โอเคปล่อยมันไป เดี๋ยวมันก็บินกลับไปที่รังของมันนะฮะเก็บมา แล้วก็ เก็บหางเอาเลิกเอาชัย เก็บมา แล่มัน ขอบใจหลายเด้อ ฮู้ฮู้ เก็บกระดูก เก็บกระดูก เก็บของข้างทางไปเรื่อยๆ หน้าที่หลักของฮันเตอร์ก็มีเพียงแค่ล่ามอนส่งของแล้วก็ ค้นหา monster ตัวใหม่ๆเอานี่ดีกว่านี่ ไป เก็บมา แล้วก็บินไม่ใช่บิน เดิน <laughs> เดินไปที่รังของมันนะฮะ ในภาค Iceborne ภาคนี้เราสามารถขี่มอนบริการแท็กซี่ monster ส่งไปถึงที่ได้นะสุดยอดไปเลยผมว่าระบบนี้ดีนะฮะ อยู่ไหนจ้าอยู่ไหนจ้า เรามาผิดทางขอโทษ <laughs> ตอนนี้มันกำลังไปนอนอยู่ ผมว่ากลับไปที่แคมป์ดีกว่า ไป่ะ บริการแกร็บ แกร็บแย้โอเค <laughs> บริการแกร็บแย้ ไปทางไหนทางนี้อ่ะ ได้เลยไปทางนี้ก็ทางนี้สิ อโดดไป เรามาถูกทางป่าวะ ทางนี้แน่ ผมเชื่อในหิ่งห้อยนะฮะ ทางนี้แน่นอนไปโดดอะดึง กระดึงกระดึงกระดึง โอ้ยมันกำลังกินเลยอ่ะ โอ้ กินใหญ่เลย กินใหญ่เลยฮะฮะ กินเหรอกินใหญ่เลยกินใหญ่เลย เออ เอ้ย อ้าโอ้ยโดนหางปัด ที่มันแคบด้วย เอ้ยเอ้ย เอ้ยกระตุกกระตุก กระตุกใหญ่เลย หาหาหาเอ้ยโอ้ไม่โดนไม่โดนโอ้ยโดน เกือบโดนโดนนิดหน่อยโดนควร โดนถักถากแค่โดนถักถาก แกมันกระจอกมาก <laughs> เอ็งก็แค่นกแก้วที่มีลิ้นยาวๆเอาไว้ตวัดให้ล้มไม่เฉยไอ้พวกชอบเลียให้ล้มนี่กูเกลียดนัก ฮ่าฮ่า แค่นี้ไม่ขนามือของผมหรอก นี่เราก็ได้ชิ้นส่วนของมันมา ไม่มากก็น้อย อ้าว ได้ร่องรอยของมันมาเพิ่ม1ชิ้นนะฮะ เก็บได้5แต้ม นี่ หน้าของนกแก้วนะฮะผม เป็นพันธุ์ผสมระหว่างนกแก้วกับกบจริงๆแล้วก็แย้ด้วย โอเคฮะก็ โอเคฮะก็สำหรับในการล่าครั้งนี้ก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะมาเลยจ้า เหนื่อยจังเลยโอเคดูซิว่าได้อะไรเป็นของแถม นั่นก็คือนี่ของพวกนี้ โอเคฮะก็ สำหรับการล่าครั้งนี้ก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้เอาไว้เจอกันใหม่ในการล่าครั้งถัดไปใครไม่กด Subscribe นะครับผมจะให้ไอ้เจ้านกแก้วไปเลียคุณที่บ้านและล้มตลอด7โศกเลยนะฮะ